ประเด็นต่อไปนะในเรื่องฝากเงิน ในส่วนของฝากเงินนะครับมาตราหลักจะอยู่ใน มาตราหกเจ็ดสอง กับหกเจ็ดสาม แต่สังเกตนะ ถ้าดูตัวบทเนี่ย มาตราหกเจ็ดสอง หกเจ็ดสามเนี่ยมันอยู่ในหมวดที่สอง ของวิธีการเฉพาะสำหรับการฝากเงิน ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงฝากเงินเนี่ย มันมีแค่สองมาตรามันยังไม่ได้พูดโครงสร้างของสัญญาฝากเงินเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้เห็นโครงสร้างฝากเงินเนี่ย โดยสภาพมันเลยต้องนำมาตราหกห้าเจ็ดถึงหกเจ็ดหนึ่งมาใช้ด้วย นะ มาตราหกห้าเจ็ดถึงหกเจ็ดหนึ่งเอามาใช้กับฝากเงินด้วย ทีนี้เมื่อมาตราที่อยู่ในบทเฉพาะของหกเจ็ดสอง หกเจ็ดสามเนี่ยถ้ามันมีเนื้อหาที่มันไป พูดเป็นการเฉพาะในเรื่องฝากเงินแล้วเนี่ย มาตราที่ในอยู่ หมวดเฉพาะของการฝากเงินก็จะไม่นำมาใช้ ทีนี้เวลาที่เราดูสัญญาฝากเงินก็จะมี ผู้ ฝากนะครับ กับผู้รับฝาก สิ่งที่ฝากครับต้องเป็นเงิน ซึ่งต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ โอนเงินนะฮะโอนกรรมสิทธิ์ วงเล็บส่งมอบเงิน นะครับคนที่โอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบเงินเนี่ย คือตัวผู้ฝากโอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบเงินให้แก่ผู้รับฝาก ซึ่งผู้รับฝากนี่ก็จะทำหน้าที่ อารักขาเก็บรักษา อารักขาเงิน แล้วจะคืนให้ อ่าถามว่าอาจารย์เอามาจากไหนประเด็นนี้เอามาจากมาตราหกห้าเจ็ด มันเป็นบททั่วไปของการฝากทีนี้ถ้าเป็นฝากเงินก็เอาเงินเข้าไปแทนที่ใน เนื้อสัญญาฝาก ทีนี้ฝากเงิน มีบำเหน็จไหม อ่าถ้าไม่มีบำเหน็จก็ไม่มีบำเหน็จ ถ้ามีบำเหน็จก็เพิ่มระดับความระมัดระวังของผู้รับฝากไป มีบำเหน็จ หรือไม่มี มีบำเหน็จ ก็วิญญูชน ไม่มีบำเหน็จก็กิจการตัวเอง ถ้ามีวิชาชีพ ก็ใช้ ความระวังเท่าวิชาชีพ ซึ่งวิชาชีพเนี่ยมันจะสูงกว่าวิญญูชนทั่วไปนะฮะระดับความระมัดระวังจะสูงขึ้น ตอนนี้ก็มาดูว่าเออผู้รับฝากทรัพย์ในที่นี้เป็นผู้รับฝากเงินเนี่ย มีบำเหน็จไหม นะครับ ทีนี้สิ่งที่ขยายเพิ่มครับ ในหกเจ็ดสองเนี่ย บอกว่าฝากเงินเนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้รับฝากไม่ต้องคืน เงินทองตราเดียวกับที่ฝาก ไม่ต้องคืนเงินเดียวกับที่ฝาก เงินเดียวกันก็คือไม่ต้องคืนแบงค์ใบเดิมเอ่อไม่ต้องคืนแบงค์ใบเดิม ไม่ต้องคืนเหรียญเดิม แต่ต้องคืนให้ครบจำนวนเดิมประเด็นนี้อยู่ใน หกเจ็ดสอง วรรคหนึ่ง ไม่ต้องคืนเงินเดียวกันแต่ต้องคืน ครบจำนวน สังเกตนะตัวบทหกเจ็ดสองเนี่ย มันไม่มีคำว่าโอนกรรมสิทธิ์นะ แต่โดยสภาพเนี่ย เรื่องคืน เงินเดียวกันแต่ต้องคืนให้ครบ เออมันเท่ากับเปลี่ยนชิ้นได้ถูกไหมฮะ ต่างกับฝากทรัพย์ทั่วไป ฝากอะไรคืนอันนั้น ฝากอะไรคืนอันนั้น แต่ฝากเงิน คืนเงินอื่นได้ครับ อ่าแล้วก็มีข้อสังเกต หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม อ่าเดี๋ยว มีหกเจ็ดสองวรรค เจ็ดสองวรรคสองครับมีวรรคสอง วรรคสองบอกว่าผู้รับฝากเอาเงินนั้นออกใช้ได้ ตรงนี้มันก็ แตกต่างจากบททั่วไปที่อยู่ในหกหกศูนย์ ตรงนี้ต่างแบบสำคัญเลย หกหกศูนย์ที่อยู่ใน ฝากทรัพย์เนี่ยหกหกศูนย์บอกไม่ให้ผู้รับฝากเอาออกใช้ เว้นแต่ผู้ฝากจะอนุญาต แต่ฝากเงินเนี่ย ห้ามเลย เออเดี๋ยว พูดแล้วเดี๋ยวเข้าใจผิดฝากเงินเนี่ยเอาออกใช้ได้ไม่ได้ห้าม ทีนี้ถ้ามันออกใช้ได้ไม่ต้องคืนเงินเดิม ไม่ต้องคืนเงินเดิม คืนให้ครบ เอาออกใช้ได้ เอาสองส่วนนี้ มาเทียบกันนั่นหมายความว่า โอนกรรมสิทธิ์นี่นา ถูกไหมฮะ สองเรื่องนี้มาประกอบกัน แล้วก็อีกถ้อยคำหนึ่งที่สื่อก็คือ แม้เงินสูญหาย สูญหายนะฮะ ด้วยเหตุสุดวิสัย ก็ต้องคืนให้ครบ โอ้นี่ยิ่งชี้ชัดใหญ่เลยว่าโอนกรรมสิทธิ์ชัวร์ๆนึกออกไหมฮะเท่ากับ ไอ้เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าหกห้าเจ็ดถึงหกเจ็ดหนึ่งเอามาใช้กับฝากเงินเนี่ย มันมีข้อยกเว้นละ หกหกศูนย์ไม่เอามาแล้ว ทีนี้สังเกตในหกหกศูนย์นะหกหกศูนย์มันจะมีเรื่อง ไม่ให้เอาทรัพย์ออกใช้ ผู้รับฝากเอาทรัพย์ออกใช้ไม่ได้นะห้าม ผู้รับฝากเอาทรัพย์ไปให้คนนอกใช้ก็ไม่ได้ ผู้รับฝากเอาทรัพย์ไปให้คนนอกเก็บรักษาก็ไม่ได้ แต่ข้อสังเกตครับ เราคุยว่าฝากเงินอ่ะมันโอนกรรมสิทธิ์ถูกไหม พอโอนกรรมสิทธิ์เงินเป็นของผู้รับฝาก ผู้รับฝากเอาทรัพย์ออกใช้ได้ ผู้รับฝากเอาทรัพย์ไปให้คนอื่นใช้ได้ ผู้รับฝากเอาเงินไปให้คนอื่นเก็บรักษาก็ยังได้ ประเด็นนี้เท่ากับ ไม่ได้ดูคุณสมบัติของตัวผู้รับฝากเลย โอนกรรมสิทธิ์แล้วตัดจบ ไม่ได้คำนึงคุณสมบัติเฉพาะตัวเลยนะ ใครมาเป็นผู้รับฝากก็ได้ นะขอให้คืนให้ครบแล้วกัน ตอนนี้ที่จะมาใช้ได้ก็ยังมี หกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ดนี่ใช้ได้ เป็นบทนิยามทำให้เกิดสัญญาฝากเงิน หกห้าแปดเอามาสันนิษฐานในเรื่องค่าฝากซึ่งจะส่งไปเรื่อง บำเหน็จ อ่าแล้วก็ ความระมัดระวัง ในการดูแลทรัพย์สินความรับผิดนะฮะ อ่าหกหกศูนย์ไม่เอามาใช้ หกหกหนึ่ง ถ้ามีคนมาอ้างเหนือทรัพย์ อันนี้ ไม่ต้องมายุ่งเลยครับเพราะว่าโอนกรรมสิทธิ์ไปที่ผู้รับฝากแล้ว แต่ถ้ามีมันก็ควรจะต้องมาแจ้งนะ ควรมาแจ้ง นะหกหกหนึ่งยังใช้อยู่ หกหกสองครับ กำหนดเวลาว่าคืนเมื่อไหร่ ประเด็นนี้มันจะมีมาตราหกเจ็ดสามมาพูดถึงตรงนี้ครับ หกเจ็ดสามเนี่ยบอกว่า เมื่อไหร่ที่ ผู้รับฝากจำต้องคืนทรัพย์แต่เพียงจำนวนที่ฝาก คืนทรัพย์เท่าจำนวนที่ฝากเนี่ย ผู้ฝาก ถอนก่อนกำหนดไม่ได้ แล้วก็ผู้รับฝาก คืนก่อนกำหนดก็ไม่ได้ ทำไมตัวบทใช้คำว่าถอนครับ ประเด็นนี้นะ ตอนที่เราฝากเงินเงินอยู่กับใครครับ ดูไทม์ไลน์ อ่าเสนอสนอง เสนอสนองเสร็จ ส่งเงิน เกิดสัญญาถูกไหม อ่า ตั้งแต่ส่งเงินเงินอยู่กับใคร เงินอยู่กับ ผู้รับฝาก อ่าทีนี้ย้อนกลับมา หกเจ็ดสามบอกผู้ฝาก ถอนก่อนกำหนดไม่ได้ ประเด็นนี้ถ้า มีกำหนด อ่ามีกำหนดสมมติว่าตกลงคืนหนึ่งกุมภา เงินอยู่กับผู้รับฝากแล้ว ถอนก่อนกำหนดไม่ได้นะครับอันนี้หกเจ็ดสามเลยนะ แล้วก็ผู้รับฝากคืนก่อนก็ไม่ได้ ประเด็นนี้มาสังเกตครับ มาตราที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันเกี่ยวเรื่องการคืนทรัพย์ ในหกหกสอง กับหกหกสาม หกหกสองบอกว่าถ้ากำหนดเวลากันไว้ว่าคืนทรัพย์เมื่อไหร่ ผู้รับฝากไม่มีสิทธิ์คืนก่อนเว้นแต่มีเหตุจำเป็น เอามาใช้ในฝากเงินไหม หกหกสองเป็นเรื่อง ผู้รับฝาก มาเทียบกับหกเจ็ดสามครับ หกเจ็ดสามคือคืนก่อนกำหนดไม่ได้ทุกกรณี แต่หกหกสองคืนก่อนได้ถ้ามีเหตุจำเป็นประเด็นนี้ หกหกสองไม่ใช้เพราะมีหกเจ็ดสามแล้ว บังคับใช้หกเจ็ดสาม หกหกสามครับ แม้คู่สัญญากำหนดเวลาไว้ว่าจะคืนทรัพย์เมื่อไหร่ แต่ถ้าผู้ฝากจะเรียกคืน เวลาใดๆก็ต้องคืน แต่ หกเจ็ดสามบอกว่าถ้ามีกำหนดเวลา ว่าคืนเมื่อไหร่ จะเรียก คืนก่อนกำหนดไม่ได้อ้าวอย่างนี้ก็คือหกหกสามไม่ได้สิเพราะมีหกเจ็ดสามมาแล้ว นะครับเท่ากับไอ้มาตราที่อยู่ใน ฝากทรัพย์ทั่วไปเนี่ยหกหกศูนย์ หกหกสอง หกหกสามไม่เอามาใช้กับฝากเงิน อ่ะแล้วมาตราอื่นใช้ไหม ดูนะฮะ หกหกสี่ ไม่มี ตัวฝากเงินพูดเอาไว้โดยเฉพาะ เพราะนั้นหกหกสี่เอามาใช้ได้ครับ หกหกสี่บอกว่าถ้าคู่สัญญาไม่ได้กำหนดเวลาไว้ว่าคืนทรัพย์เมื่อไหร่ ผู้รับฝากคืนได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่กำหนดเวลาผู้รับฝากคืนได้ตลอด นะแต่ถ้ากำหนดเวลาคืนก่อนกำหนดไม่ได้ ต้องคืนตามกำหนดนั่นเอง นะทั้งฝั่งผู้ฝากและผู้รับฝากต้องคืนตามกำหนด แต่ถ้าไม่คือไม่กำหนดเวลาเนี่ย ผู้รับฝากคืนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วผู้ฝากล่ะ ประเด็นนี้ไม่มีกฎหมายบอกไว้ครับ ผู้ฝาก โดยสภาพก็คืนเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นเรื่องผู้ฝากสละสิทธิ์เอง แต่มีข้อสังเกตนะไอ้หกเจ็ดสามใช้คำว่า คืนทรัพย์เท่าจำนวนที่ฝากแสดงว่าถ้าคืน ที่มันไม่เท่ากับจำนวนที่ฝากเนี่ย อาจจะเรียกคืนก่อนกำหนดได้ คืนทรัพย์ให้ใครหกหกห้าครับ เอามาใช้กับฝากทรัพย์ด้วย หกหกสี่เอามาใช้ หกหกห้าเอามาใช้คืนใคร ประเด็นนี้ก็คืนคืนผู้ฝาก หรือคนที่ผู้ฝากระบุ หรือคืนตามคำสั่ง ของผู้ฝาก ถ้าผู้ฝากตาย คืนทายาท อันนี้หกหกห้าวรรคสอง อ่าแล้วมีดอกผลล่ะ มีไหมดอกผล ฝากเงินมีดอกผลได้ไหม อ่าในกรณีฝากเงินเนี่ยอาจจะมีดอกผลนิตินัยฮะ ถ้ามีดอกผลนิตินัยเนี่ยดอกผลก็คืนให้ผู้ฝากด้วย ไม่สนใจว่าผู้ฝากเป็นเจ้าของเงินหรือเปล่านะ ผู้ฝากเป็นเจ้าของหรือไม่ใช่เจ้าของก็ได้ ฮะผู้ฝากเป็นเจ้าของทรัพย์ที่ฝากหรือไม่ ก็ได้ นะถ้ามีดอกผลก็ได้ด้วยนะหกหกหก ประเด็นนี้มีค่าคืนทรัพย์ไหม ถ้ามีใครออก อันนี้ก็เอามาหกหกเจ็ดมา ค่าคืนทรัพย์ผู้ฝากออก ให้ผู้ฝากออกก็ดูแล้วกันนะฮะ ผู้ฝากได้ประโยชน์จะไม่เสียอะไรเลยเหรอ อ่านะฮะ ผู้ฝากออกนะค่าคืน อ่าหกหกแปดว่า ค่าบำรุงรักษา ฝากเงินต้องบำรุงอะไรไหม มันไม่น่าจะต้องนะหกหกแปดเนี่ยมันไม่น่าจะมีนะ ฝากเงินไม่น่าจะมีบำรุงรักษานะ นะฮะไปหกหกเก้า หกหกเก้าเป็นเรื่องบำเหน็จค่าฝากอันนี้ถ้ามีนะถ้าสันนิษฐานได้ตามหกห้าแปด บำเหน็จจ่ายเมื่อไหร่ อันนี้ถ้าตกลงเวลากันไว้ มันก็ไม่ต้องมาสันนิษฐานเพราะมีแน่บำเหน็จ ถ้าตกลงกันไว้ว่าจ่ายบำเหน็จเมื่อไหร่มีบำเหน็จแน่ก็เหลือแค่ชำระวันที่เท่าไหร่ตามกำหนด ซึ่งจะใช้สองส่วนสี่ ทีนี้ถ้าไม่มีกำหนดในการจ่ายบำเหน็จครับ ไม่ได้ตกลงเวลากันไว้โดยเฉพาะ หกหกเก้าจะพูดถึง จารีต ประเพณีนะฮะ ถ้ามีกำหนดจ่ายบำเหน็จชัดนะก็เป็น ตามกำหนด ถ้าไม่มีตกลงในสัญญา ก็ดูจารีต ถ้า ไม่มีตกลง ไม่ได้ตกลงไม่มีจารีต อันนี้ ใช้หกหกเก้า จ่ายวันคืนทรัพย์ นะจ่ายวันคืนทรัพย์ ถ้า ตกลงคืนทรัพย์ อ่าพูดผิดสิ ฝากทรัพย์เป็นกำหนดเวลานานแต่ตกลงจ่าย ค่าฝากเป็นรอบๆนะเช่น ฝากเงินสองปี มีบำเหน็จทุกเดือนก็ต้องจ่ายบำเหน็จทุกเดือน ทุกทุกที่สิ้นระยะเวลานั้น นะอันนี้ก็เป็นหกหกเก้า หกเจ็ดศูนย์ ถ้าผู้ฝากยังไม่จ่ายเงินนะ ผู้รับฝากยึดหน่วงนะ คำว่ายึดหน่วงไม่ได้ยึดเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองนะ แค่ยึดหน่วงการคืนไว้จนกว่าจะได้รับเงินที่ค้างชำระ ผู้รับฝากยึดหน่วงได้ อันนี้เอามาใช้กับฝากเงินด้วย อันต่อไป เรียกเงินที่เกี่ยวกับสัญญาฝากครับ เงินที่เกี่ยวกับสัญญาฝากเนี่ย มีอะไรบ้างอ่าตรงนี้ก็มีเรียกบำเหน็จค่าฝาก ถ้าตกลงชัดก็มีแน่ ถ้าไม่ได้ตกลงชัดต้องไปดูว่าสันนิษฐานตามพฤติการได้ไหมตาม หกร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่มี อ่าถ้าจะมีก็เป็นเงินอื่นละ อ่าค่าสินไหมทดแทนอันนี้ถ้ามีเงินหายหรืออะไรมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันต้องคืนให้ครบจำนวน เพราะฉะนั้นถ้าจะมีก็น่าจะเป็นพวก ค่า ค่าคืนทรัพย์ นะกับบำเหน็จ ก็น่าจะมีแค่สองอย่างนะก็จะใช้ระยะเวลาตาม หกเจ็ดหนึ่ง ต้องฟ้องในหกเดือน ไม่ฉะนั้นขาดอายุความ อันนี้ก็เท่ากับฝากเงินครบ มาตรา หกหกศูนย์ หกหกสอง หกหกสาม หกหกแปดไม่น่าจะมาใช้ในฝากเงิน ส่วนของหกเจ็ดหนึ่งน่าจะใช้เท่าที่ตามสภาพของสัญญาฝากเงิน นะครับ